เจอเจอเจออันนี้ เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกม Little Nightmares สอง part ที่ ห้า แล้วนะครับผม ก็ หลังจากที่เราผ่านพ้นอุปสรรคมาตั้งมากมายแล้วนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนหัวแป๊บนึง เปลี่ยนหมวกสิไอหมวกแรก ผมอยากได้หมวกอ่าเพราะถ้าฝนตกเหรอ ฝนตกใช้หมวกนี้ดีกว่า หมวกกระดาษ เอ้ย เดี๋ยวมันละลาย เอาใส่หมวกนี้มาใส่หมวกเดิมดีกว่า เพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่เลย โอเค ไปทุกคน เราเราไปลุยกันต่อดีกว่า Let's go เอ่อ ยังไงเนี่ย ดันเหรออ๋อบูทโอเค น้องซิกเซอร์ มีอะไรไหมนะ หาดูก่อนเผื่อมีหมวก คอลเลคชันหมวกนะฮะทุกคน หลังจากที่เราหนีเจ้าป้าคอยาวแล้วไม่รู้จะเจออะไรอีกเหมือนกันนะครับทุกคน ตรงนี้ไปไม่ได้รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะขึ้นได้มั้ง ขึ้นได้ปะโอเคบูชขึ้นบูชขึ้นหลังคาเหรอเอาว่ะขึ้นหลังคาว่ะโอ้โหแทนที่จะลงตรงนี้เนาะ <laughs> กระโดดกระโดดลงเลยตรงนั้นก็ไม่รู้ มีน้อง น้องยืนตากฝน แต่น้องได้เสื้อกันฝนแล้วนี่ ไม่เป็นไร เรานี่ขนาดถุงกระดาษยังไม่เปียกเลยเนี่ย ดูโหดขนาดไหน ไปก่อนได้ปะเอาวะ ไปก่อนเลย ไป ทางข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร ตามมา ตามมา ผ้าพันแผลอะไรวะเนี่ย มีมีผ้าพันแผล เรากำลังกำลังจะไปที่ใดกัน ตามตามผมมาครับทุกคน ตอนนี้น่าจะเข้าได้นะ ผมติดอะไรวะเนี่ย เออ ไม่กดสักที ปลดล็อกรางวัลสำเร็จอะไรวะ โอ้เลยนี่เราผ่าน chapter จากหมด chapter ของอ่าโรงเรียนแล้วเหรอ มาครับทุกคน ไปต่อ เฮ้ย อันนี้ใช่ปะใช่หมวกปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ อ๋อนึกว่าหมวกผ้าพันแผล <laughs> ไป let's go หมดท้องไป โอ้โหอย่าบอกนะยังไม่หมดจากโรงเรียนเนี่ย ใครมาอยู่ตรงนั้นปะโอ้ ทำไมมันร้อนอย่างนี้วะเนี่ย ร้อน ร้อนจัดๆบอกเลยว่าร้อนจัดๆทางว่าร้อนจัดแล้ว In the back of my head เอ้ยเกือบล่วง กำลังจะเฮ้อเฮ้ออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เอาว่าสไปเดอร์แมน คล่องอยากจะจับฟาง มีแบบโชว์ให้ดูมานี่เห็นเป็นไงเป็นไงเงี้ย อ๋อโชว์ skill ว่างั้นเถอะมา แต่ดูเขาจะคล่องแคล่วแบบเราเยอะเลยอะ ไปครับผม มันมาแล้วซิกเราด้วย ทำไมมันถึงมีเตียงอย่างนี้วะเนี่ย แปลกแฮะ โรงนอนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่าไปยุบ โอเค กระโดด กระโดด รอบหนึ่ง โอเคนี่มัน ที่นี่ที่ไหนกัน อันนี้อะไรวะ เอ่อเอ่อ จับได้ปะ ไม่จับไม่ได้เหรอ อ๋อนึกว่าจับได้ ไม่ให้จับแล้วนี้ เออว่ะ เดินได้อยู่ อ๋อนั่นคือฟิลเหรอครับทุกคน Let's go ครับ เราต้องทำเวลาเพราะว่า ถ้ามันเวลาจะเกินถ้ามันจะเยอะกว่านี้เราจะ ตัดยากนะครับทุกคน ผมรู้ได้ไงไม่ต้องเอามาเสียบตรงนี้ เออว่ะ อะไรอะ ลิฟต์นะครับทุกคน เฮ้ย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  อันนี้ดึงปะดึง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  เร็ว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  นี่มันคือเกมสยองขวัญชัดๆเลยนะเนี่ย เกมนี้มันเกมสยองขวัญ อย่างว่าเนาะ Little Nightmares ฝันร้ายของเจ้าหนูน้อย เอาว่ะแล้วได้สายไฟฉาย กด E แมวแต่ไหนแม่ โอ้โห นี่ผมต้องโยกตามด้วยใช่ไหมเนี่ยมีลูกกระตาด้วย ถ้ามีไฟฉายแบบนี้ แม่แยงตาด้วยโอเค ผมเปิดตลอดเลยแล้วกัน โอ้โห ฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ โอ้โห แมวแมวกลัว <laughs> มืดมากอ่ะ ผมจะเล่นไปได้ปะนี่ บังคับอันนี้ไม่ได้เลยอ่ะเนี่ย เฮ้ยอย่า อย่า รู้อยู่รู้อยู่ว่าเป็นอะไร ส่องข้างหน้าก่อนแล้วเผื่อมีอะไร โผล่เข้ามาโดนตกใจไม่เอา เออ อันนี้หมวกเหรอ หมวกปะใช่หมวกปะ เดี๋ยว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  มุดเข้าไปได้ปะ ไม่ได้วะ ไม่น่าใช่ นึกว่าหมวกหยิบอย่างเดียวอะไรเป็นหมวกหยิบอย่างเดียว เอ่อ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 แถวนี้คือ อย่างนะ อ้าวตันครับทุกคน ทำไมมันตันอย่างนี้ โดนไปสองสามทีนะครับทุกคน นี่คือที่ไหนเปิดได้ปะ ไม่ได้ เพราะว่าจะเปิดได้ ส่องไปให้ทั่วถึง นี่คือกระป๋องอะไร กดได้ไหมกดได้ด้วย กดได้อีกไหม เอาให้หมดเลย <laughs> เอาให้หมดเลย เอาว่าเรากดตู้น้ำฟรีมา <laughs> เยอะจัดๆไม่รู้ว่าไปทำอะไรหยิบมาก่อนแล้วกัน หยิบมาก่อนก็แล้วกันเอามาขว้างนี้ปะ เปิดไฟเลยช็อตนี้ เฮ้ย เฮ้ย ไอทีวีนี่อีกแล้ว เอาว่ะโมโนไปจูน นี่มันทีวีระดับแบบระบบโมโนหรือเปล่า เราจะต้องมาจูนแล้วนะคนทุกคน มาในเวลาจูน เอ่อกดไงวะ เนี่ยมันต้องให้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 มันตรงร่องก่อนนะ มันจะเป็นแบบทางอย่างนี้ ขอเลื่อนดูก่อน โอเคกดทางซ้าย เอายังอีก ทีนึง มาบเข้าให้ ไป เข้าไปประตูนั่นน่ะ ประตูนั่นคืออะไรก็ไม่รู้ไป ใกล้ละใกล้ถึงละใกล้ถึงประตูแล้วน่ะ เร็วๆจะถึงแล้วยอด โดนดึงออกมาอีกรอบที่สอง น้องบอกมึงจะเข้าไปทำไมทีวีอ่ะ ถอยรู้สึกว่าเริ่มกลัวเราแล้วเนี่ย ซิก ซิกจะกลัวเราเหรอ เนี่ยเป็นยัง มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อพาร์ตเมนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับทุกคน ไปเราลุยกันต่อดีกว่า เดินติดอีกแล้ว ฝั่งนี้ได้มีอะไร เออ มีลิฟต์ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ก่อน ทำอะไรกันนะ พี่หมี เอาว่าพี่หมี มีรูปอะไรบ้างวะเนี่ย มีหมวกไหมหาดูก่อนเผื่อมีหมวกครับ เอ เฮ้ยหมีรูปหมวกมีป่ะนั่นน่ะข้างบนอะใช่ป่ะ ต้องใช่แน่นอน ต้องใช่ ยังไง นี่ไงหมวกหมีใช่ปะ เอาว่าหมวกหมี ใส่เลย <laughs> ลูกหมี หมวกลูกหมีเอาว่า เฮ้ย ตรงนี้มีรูด้วยเข้าได้ปะ เข้ารูตรงนี้ได้ปะ เข้าไม่ได้ช่างมันเถอะ ถืออะไรมา ถืออะไรอะ ฮะ ก็ต้องถืออะไรอะ ถือมีเหรอ เอาถือมีได้ปะ หมีมานี่ย่า ว้า ว้าแกชอบเล่นหมีไหม <laughs> ดูดิว่า อย่ามายุ่งกับฉันเจ้ามนุษย์ เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้หมีเนี่ย เออ แต่ผมเออ ก่อนที่มันจะ นี่มันคืออะไรวะเครื่องอะไรเนี่ย อ๋อมันคือเครื่องสแกน อะไรวะน่ะ สแกนหมีได้ปะ เนี่ยเออนี่ไง มันมีไอ้ ลูกหมีอยู่ หมีมันมีไอ้มีมีกุญแจอยู่แล้วมันสแกนดูว่ามันมีไหม ไม่มีอ่ะ แสดงว่าตัวอื่นมีดิ ไม่ได้สแกนนั่น ตัวนี้มีไหม หรือว่าตัวนี้มาเอามาดูมาดูตัวนี้ก่อน ก็ตาทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้วะเนี่ยเออนี่ไงมีเสียงอยู่ เนี่ย เออนี่ไงตัวนี้แหละตัวนี้แหละมา ตัวนี้ต้องมีแน่นอนเดี๋ยวไปสแกนดู อ่าเอาหมีมาแล้วเนี่ยสามตัวเลย วางเลย แล้วเราก็มา โอเค เพราะว่าเดี๋ยวสแกนดูดิ <laughs> มีเล่นด้วยเหรอ <laughs> ไป let's go ก็ถือมาทำอะไรก็ไม่รู้ แต่เราถือไปก่อนก็แล้วกันเผื่อมีเผื่อไม่ได้ใช้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ก่อนว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไร อาจจะมีกรรไกรมาให้ตัดก็ได้มั้ง ไป ไปขึ้นเล่นไป เอาลงเหรอ ว่าจะขึ้น ที่นี่มันอะไรกัน อะไรวะ ห้องดับจิตเหรอเนี่ย อ๋อนี่คือโรงพยาบาลนี่คือโรงพยาบาลเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้า เอาโยนใส่เฉยอะไรวะ เดี๋ยว ข้างในนี่คืออะไรอ่ะ เอามานี่ ไม่ต้องเผา เดี๋ยวจะเผาของเธอเอง เอาว่าช็อตนี้เผาว่ะ เออ งั้น ปลดรางรางวัลสำเร็จ ทอยเอ่อคิดฟอร์นี่ไงได้ ได้กุญแจแล้ว เอามาเผาที่ร้านดู เดี๋ยวผมลองเผาอันนี้ดูดิ ต้องเผาไหม อ่ะลองเดี๋ยวลองเผาดู เอาไป อ้าว ไม่เผาไม่ได้วะ มันเหมือนมีหัวอะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้ เอ้าอะไรวะ ช่างมันเถอะเอาไว้นี่ก่อน อ่ะ เราได้กุญแจแล้ว แล้วกุญแจไปทำอะไรอ่ะไม่รู้ช่างมันเถอะ ไป เริ่มแบบไขปริศนาเริ่มแบบใช้สมองเยอะแล้วตอนนี้ เริ่มปวดหัวแล้ว โอ้ย มาเดี๋ยวเราถือถือตุ๊กตาเดินให้ ไม่รู้หรอกว่าเอาไปทำอะไร แต่ว่าฝั่งนี้เรายังไม่ได้ขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูก่อนเออ ลิ้นพันกันหมดแล้วตอนนี้ ที่ให้ใส่ฟิวส์ด้วย ใส่ไม่ได้เหรอ ตอนนี้มีฟิวส์ปะ มีแต่กุญแจ มันวางลงเอากุญแจมา ใช่ไหม เออนี่ไง ถือมาด้วย <laughs> ถือมา ไม่รู้หรอกว่าถือไปทำอะไร ถือมาก่อน วางเลยจังหวะนี้ ไฟฉายครับทุกคน ไฟฉายขึ้นมา โอ้ยเคนี่มันอะไรกันเนี่ย ตามมา มีแต่หุ่นเต็มไปหมดเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ๋อหอ ฝั่งนี้ดิ บรรยากาศมันเริ่มแบบกดดันมาทุกคน นี่หนักแต่บอกนะมัน ว่ามันต้องหนักกว่า หนักกว่าจานแน่เลยอ่ะ ทำไม่ได้ด้วย เปิดไฟดิ ปิดทำไม โอ้ เดี๋ยวจะจัดบอกเลย กันได้ปะ อ๋อโอเคต้องบูท อ่ะ อ้าว อ๋อแล้วกูมาคนเดียวแล้วทีนี้มึงเอ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ มันดังดึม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 อยู่ เจอเจอเจออันนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออเหยียบเลยกู มือ แม่งเอาละกูบาดทีนี้ คนลุก ทำไมมันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยโอ้ เปิดไฟเลยตอนนี้ มันมาแล้วไอ้มือบ้า วิ่งได้ปะ เฮ้ย ที่ที่ตกใจหมดเลยอะ ลานกว้างๆอย่างนี้ โอ้โหมันดักรอกูเลย โอ้โหคิดว่าไม่เห็นนะ แบบมันรออะไรอ่ะโอ้โหชิบหายแล้วกู เอาไงดีวะ มาเออเออ จุกจุกเออเออ อุ้ยมันรอ เอ้ยอย่ามา ไฟช็อตไฟไฟสายสองได้ปะ นี่ไฟสายสองเลย นี่ไง ไม่เป็นไรเลยเหรอ เอาไงเดียวเนี่ย รอดได้ปะ จุกได้ปะ ไป ยาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้น แบบโดนจับเป็น Predator เลย ไม่ใช่เเอเลี่ยนใน The Predator เลย ว้าย ไปครับผมเร็ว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 เฮ้ย วิ่งวิ่งเดียววิ่งเดียว ปึ๊บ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 ขึ้นขึ้น มันขึ้นมาไม่ได้หรอก บอกเลยมันขึ้นมาไม่ได้หรอก โอ้ยังจะตามอีกเฮ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไป เฮ้ย มึงโดดเข้ามาในช่องเลยเหรอ ไม่ทันนะตะกี้ เข้าช่องช้าไป เอาไหม จะเป็นพวกตุ๊กตาหมี ว้าย ฮ่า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  มาได้แหลกมาได้แหลก มาได้แหลกมาได้แหลก ขึ้นไปขึ้นไปเร็ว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  เจ้าเขาเจ้าเขา เจ้าเข้าไป เข้าไปดิ เฮ้ย เฮ้ยเกือบถึง เข้าไปเข้าไป ออกมาไม่ได้ออกมาไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เปิดไฟเปิดไฟ ตอนนี้มีอะไรปะ ทางไปปะ ไม่มี ไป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  เชี่ยลุ้นว่ะลุ้นชิบหายเลย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันอยู่ข้างบนใช่ใช่ใช่ โอ้ยบัดนี้กู เรียนอ่ะจะนี้เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาอยู่กับกูอย่ามาอยู่กับกุ้ง ว้า เฮ้ยโดดเกาะขึ้นเกาะขึ้น ไป ไปครับผมเก็บ วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก มันจะดักหน้าโอเค รอดมาทางนี้ วับ ไม่แหลก โดดขึ้นฮึบโดดขึ้น นั่นละสวย ตรงนี้เหรอไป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  เออเอาเอาแล้วกูจะไปยังไงต่อวะเนี่ยเดี๋ยวส่องไฟแป๊บนึง เราต้องโดด นั่นไงฟิว เอาฟิว อ๋อโอเคไปไปไม่ต้องไม่สนละ ภารกิจของเขาก็คือ เอ้ยอย่าติด ไปนู่นแล้วอ้าวมีค้อนมึงมาบัดนี้ นี่ไง นี่ไง เอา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 ที่ล่ะ มึงเข้ามามึงเข้ามา เอ้ยเอาอ่ะมามึงมา เฮ้ย มึงอย่าหลบ ไม่ไม่ต้องหลบ บ่ต้องหลบอ่าตายบ่มึงสิตายบ่ อ่ากูตีมึงจนว่าตายพุ่นแล้ว มึงเข้ามา อย่าหลบ ห้ามหลบโอ้ยก็ตีซาแท้เหรอ เอ้ย เอาไหม อย่าติดอย่าติดอย่าติด สู้หน่อยได้บาดทีนี้ มา มา มึงเข้ามา มึงเข้ามา เออหักไปดิมา ตีให้มือหักไปเลย ออกมา ออกมา อืม มา มึง วนไปรอบนึง มา ตายไปมึงตายไปเฮ้ย มันตายปะ อืมหัก ตาย บังอาจ ไอ้มันตายไปเลยเหรอเหรออืมศูนย์ อืม ตายปะ นึกว่าจะไม่ตายซะแล้วมึง หักหมดแล้วน่ะ มีกี่นิ้ววะนั่นน่ะ เป็นนิ้วคนธรรมดานี่แหละ เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลย <laughs> เดี๋ยวกูตีสเละเลยตะกี้ <laughs> มาแต่ละทีมันก็แบบ อะไรอ่ะมีทางไปปะ อ๋อเลื่อนได้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปก่อน อย่าลุกนะ อย่าลุกนะ เฮ้ย เสียง ผมได้ยินเสียงอะไรข้างซ้ายวะไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเอาค้อนมาตีดีกว่า น่าจะต้องใช้ค้อนนะ ไม่ต้องลุกเออสามปี <laughs> ค้อนมาตีกระจก ตีออกมา ไม่ไง เอาออกไปได้ไหม ไม่ต้องแล้วเอาไปนี่แหละ ปล่อยแล้วไป ซิกรอก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปหา ว้าตรงนี้เหรอ ซิกทำอะไรอ่ะ เฮ็ดยังนั่น ฮักเหนียวเหรียญยังกูไม่ยังเฮ็ดบ่ฮะ เฮ้ย เราได้ฟิลแล้วเนี่ยเห็นไหม มาฮักนิ้วเหรียญเฮ็ดยัง เออ ไปบอกให้มาฮักนิ้วเหรียญ เลยจะรอนาน ขอโทษที่ทำให้รอนาน เขาขอโทษ ไปเราไปลุยกันเถอะ เอาฟิลมาใส่ตรงนี้ โอเค ตื้อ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  ดูฝั่งนี้ดิว่ามีอะไร อ้าว โอเคเดี๋ยวเราเอาเอาฟิลมาใส่ตรงนี้ดีกว่า โอเค มา เอาไม่ได้จะใส่ตรงนี้ โอ้โหย อย่าไปใส่ละ เอา เดี๋ยว ออกมา ถอยออกมาจากห่างๆ อ๋อ ถอยออกมาห่างๆหรอก ไม่ได้ เออ ใส่ให้เองอัตโนมัติเฉยยีลุกนะเว้ย ยิ่งกลัวหุ่นจ้ะ แม่งน่ากลัวชิบหายเลย เออ ไป ต่อไป Let's go let's go เดินติดอยู่เรื่อยเลย ตามมา เดี๋ยวเราจะพา ไปเที่ยว อันนี้มีฟิลส์ด้วย อ่า ดูมันว่าเดี๋ยวนะ ตอนนี้มีฟิลใช่ไหม อ๋อ นู่นฟิลอยู่นู่นน่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อนกี่นาทีแล้วเนี่ย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตจับ คลิปไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับทุกคน ก็ทุกคน ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า มึงเล่นอะไรอย่าง